ท็อปทศพลไม่ได้มีดีแค่หน้าตาแต่ดูแลแม่ดีมาก จนคนใจบางอยากเป็นแฟน
ดวงดาวที่ฉันคอยเฝ้ารอส่องสว่างทำกลางความมืดมน
ยิ่งได้เห็นการ take care คนรอบข้างของท็อปแล้ว จัดว่าเป็นผู้ชายที่ครบเครื่องหล่อขยันทำงานเก่งรักครอบครัวพรีเมียมขนาดนี้ถ้าก้อยไม่รับไว้พิจารณาสาวๆค่อนประเทศบอกเราขอนะคะ
ผมไม่ต้องอธิบายกันมากแค่มองตามันซิงเลย
โอ้โห
ใช่ก็จะเข้ากันก็จะเข้ากัน
ที่เห็นท็อปเขาสนิทกับแม่มากก็เพราะว่าทั้งชีวิตมีกันอยู่สองคนแม่ลูกคอยดูแลกันมาตั้งแต่เล็กๆด้วยความที่แม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในอดีตต้องทำทุกอย่างเพื่อท็อปมาตอนนี้พอลูกชายประสบความสำเร็จแล้วท็อปก็อยากทำทุกอย่างเพื่อแม่เช่นกันนี่แหละผู้ชายสไตล์ไทยบ้านที่ถูกต้องเท่ๆเกาๆ damage สุขุมนุ่มลึกนาทีนี้ต้องยกความฮอตให้กับท็อปเลยกว่างานจะวิ่งเข้าหาท็อปก็อยู่ในวงการมานานกว่า ยี่สิบ ปีแต่ไม่ดังเคยยกมือไหว้ของงานก็ทำมาแล้วมีวันนี้ได้เพราะความพยายามจริงๆโดยเขานั้นเข้าสู่เส้นทางบันเทิงจากการประกวดหนุ่มคีโอปี สองพันสิบห้า ก่อนจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆทั้งงานแสดง ดี เจ เอ็ม วี แต่ก็ไม่เปี้ยงป้างสักทีตัดภาพมาตอนนี้ใครๆก็เรียกหาท็อปกันรัวๆถือได้ว่าเป็นการแจ้งเกิดใหม่เลยก็ว่าได้กับภาพลักษณ์หล่อเซอร์มีความวินเทจวินใจ
วันนี้ costume เท่อะชอบอะ
จริงเหรอครับ
เป็นคนที่ใส่พระแล้วเท่ที่สุด
มีไลฟ์สไตล์ที่ชัดเจนในทุกเรื่องอย่างเรื่องหัวใจท็อปก็ลั่นตรงๆเลยว่าสเปคคือก้อยจนกระแสความจิ้นมาแรงสุดๆคนรอบข้างเชียร์หนักมากล่าสุดไปออกรายการของซีเอมี่ก็ถูกซีถามตรงๆเลยว่าตกลงชอบก้อยใช่ไหม
มึงชอบก้อยเหรอ
คำถามก็ตรงประเด็นดิ
ใช่ปะ
ทำเอาท็อปเขินม้วนเสียอาการแต่ก็ไม่ปฏิเสธยอมรับว่าอยากรู้จักก้อยให้มากขึ้นเพราะเป็นผู้หญิงที่มีเส้นทางชีวิตคล้ายกับเขามีความสามารถขยันทำงานเก่งและรักครอบครัวจะว่าไปเคมีคู่นี้คือใช่มากสังเกตอาการของท็อปก่อนไปเดินป่ากับก้อยและหลังเดินป่าคือฮีดูสดใสเหมือนคนกำลังมีความรักบอกตอนนี้จากเพื่อนในวงการได้พัฒนามาเป็นเพื่อนกันแล้วค่ะว่าแต่เมื่อไหร่จะได้เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนสักทีล่ะคะด้านก้อยก็ได้มีการถามคุณแม่ในในว่าหนูต้องมีคนดูแลไหมคำตอบคุณแม่คือไฟเขียวจน เอฟ ซี บอกท็อปเหยียบมิดไมค์ไปเลยเส้นทางชีวิตของท็อปทำให้รู้เลยว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแต่หากไม่หยุดพยายามสักวันก็ต้องเป็นของเราจริงๆอย่างในปีนี้คือมีผลงานมากมายที่หลายคนพากันเฝ้ารอก็คือบทบาทของหลวงประสานในภาพยนตร์เรื่องเสือที่รับรู้ได้เลยว่าท็อปเขาตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานออกมามากๆแต่ละบทบาทที่เขาได้รับก็ทำได้ดีจนต้องชื่นชมอย่างบทบอยยอดบ้าแห่งบ้านคลองเตยในวัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ ท็อปก็เข้าถึง inner bad เกาใจเป็นที่สุด นอกจากฝีไม้ลายมือที่ฝากไว้ในใจผู้ชมแล้วการ fit body ของเขาก็น่ายกย่องเช่นกัน กลายเป็นท็อปร่างทองที่แลกมาด้วยการออกกำลังกายและคุมอาหารอย่างหนัก แต่ก็นับว่าคุ้มค่ากับผลลัพธ์ที่ตามมาสุดๆ บอกได้คำเดียวเลยว่าท็อปคือตัวร้ายในจอที่ชีวิตจริงแสนดี จนอยากจะชูป้ายไฟให้ก้อยหันมามองทางนี้ด่วนๆค่ะ